สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Cookierun Kingdom นะครับ ก็จะมาแนะนำทีมตีเทวทูตแบบไม่ใช้นาฬิกานะครับ เป็นคัมภีร์นกหวีดแล้วก็ผ้าคลุมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวคุกกี้ผมก่อน ก็ดาวก็จะประมาณนี้นะครับ ดาวน้อยมาก candy ของพัฟ
ฉันมีอาจารย์ที่เคารพ ไว้จะแนะนำให้รู้จักนะ
21 นะครับ แล้วก็มาแลน
ตราบใดที่มีข้าและพรแห่งแสง
นี่ candy 26
ชัยชนะก็อยู่ไม่เกินเอื้อม
ไปปิดเสียงคุกกี้มานะครับ ก็วิธีกดนะครับ แนะนำว่าให้เปิด Effect Skill นะครับ เริ่มต้นมาเราจะจองชูครีมให้มันออก skill เองแบบนี้ หรือว่าใครไม่ถนัด auto ก็ปิด auto ก็ได้นะครับ แล้วก็จองแคมบูแล้วก็จะให้มิ้น skill ตอนที่มาร์แลนขึ้นบันไดที่2นะครับ แล้วก็จะตัวต่อไปจะเป็นมาร์แลน skill ก่อนบอส stun ก็คือประมาณวิที่54นะครับ ตัวทวิตนะครับนักเรียนแล้วเนี่ย <laughs> ตัวทวิตนะครับ มันถ้าใช้ skill มันจะ damage เบานะครับ เขาก็เลยให้ตีปกติใส่บอสมากกว่านะครับ จะ skill เยลลี่ทวิตแค่ตอนที่บอสมันเสกกำแพงลงมานะครับก่อนหน้านี้นะครับมีคนถามว่า candy มาร์แลนกับชูครีมทำอันไหนก่อนดีนะครับ ก็คือต้องทำมาร์แลนก่อนนะครับ เพราะว่า buff หลัก 10 10 20 30 ของมาร์แลนเนี่ย มันจะ buff damage ให้ธาตุแสง ซึ่งในทีมนี้ก็คือแคมบูกับมาร์แลน damage จะดีกว่านะครับ ตัว damage ของชูครีมเนี่ยเบามาก เห็นไหมครับ 744 cap ไปก่อนตัว damage ของชูครีมตัวพัฟเนี่ยครับนิดเดียวเองเราต้องทำ candy ให้มาร์แลนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไป buff ให้แครมบูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูท็อปปิ้ง เป็นแบบนี้นะครับท็อปปิ้ง จัดให้ผ้าคลุมลงที่ ทวิสกับ แคลมบูนะครับ ก็คือต้องเป็นความเร็วโจมตีสูงสุด เสร็จแล้วก็แคนดี้ ของมาร์แลนเนี่ยจะเน้นไปที่ท็อปปิ้ง cool time นะครับ ความเร็วโจมตีเยอะๆเหมือนกัน แต่ว่าต้องลองจากทวิตกับแคมบู แล้วเยลลี่ทวิตเนี่ยจะเป็นท็อปคีล้วน 5 เม็ด โดยที่จะติด cool หรือไม่ติดก็ได้นะครับ แต่ว่า เราจะเน้นไปที่ความเร็วโจมตีกับ critical นะครับ มินก็แนะนำไปที่ cool 23 24.5 ขึ้นไปนะครับ ถ้าทำเป็น ความเร็วโจมตีสูงไม่ได้ก็ไม่ทำความเร็วโจมตีก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นความเร็วโจมตี damage จะเยอะกว่านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวยากกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือแคลมบู ถ้าสมมุติว่าจะใช้ท็อปแดง 5 เม็ด ต้องมี cool time 9.3 ขึ้นไป แล้วก็ความเร็วโจมตีเนี่ยต้องมากกว่า 12.5 นะครับ ไม่งั้นจะ skill ไม่ทัน หรือว่าถ้าใครที่ทำไม่ได้เนี่ย ก็จะมีแบบท็อปผสม ซึ่ง damage ลดลงแค่ประมาณ 20-30 ล้านนะครับ ก็จะแปะท็อปปิ้งอันนั้นให้ดูด้วยนะครับ ในส่วนของพัฟ เอ๊ะ ทำไมผมใช้ท็อปพับแบบแปลกๆ พับเนี่ยมันต้องใช้ คี3แล้วก็ม่วง2นะครับ คี3ม่วง2แล้วก็เราจะเน้นไปที่คลิกับคู 15% นะครับ เอ๊ะ ผมเพิ่งทำ ID นี้มันเป็น ID รองนะครับ ต้องใช้ cool time 15% แล้วก็ คลิเยอะๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ